เบาๆหน่อย เดี๋ยวพี่โจอัดคลิปก่อนนะ รอก่อน โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง 9999 FF นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม ROV นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัส ROV นะครับ โอเคก็ไปเลย ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน ผมขอล็อกอินใหม่ก่อนครับ รหัสก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ดูเอาเอง รหัสอยู่ใต้คลิปนะครับ ดูเอาเองนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวน้องจะไปด้วยอะสิยาย
ไม่ไปเราไม่ให้ไป เดี๋ยวไปซื้อไอ้นี่วุ้นเส้น
ซอย8
เดี๋ยวไปช่วยแปะด้วย
แต่ เอาห่อละ
จูไปช่วยแปะ
เท่าไหร่ว่า10เท่าไหร่
โอเคก็จะให้ดูตัวละครนะครับ ก็ยังไม่มีโลตันนะครับ มีกิลเดอร์นะครับ มีลิงนะ
เอาห่อละ 15 บาทอ่ะห่อละเท่าไหร่
ครับ
ไปกับพี่จู
ไม่ไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปไปเสียเวลา
ก็มีตัวนิดหน่อยนะครับ
โยรีบไปรีบกลับ
มีน้อยนะครับ
ช่วยยายทำกับข้าว
แรง
จะต้มจืดให้ขุนพลกินไม่เอาเหรอ
นี่ฮะ ก็คลิปนี้ก็จะสั้นๆนะครับนี่ฮะ โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ถ้าไม่มีตังค์มันไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ให้
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
นะ
ครบ120 Subscriber แจกอีก1รหัสนะครับ สวัสดีครับ
เนี่ย